รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
ครีมไมนัสทเวนตี้อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ หน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุด
ที่นี่ไม่ใช่มัลดีฟส์นะคะคุณผู้ชมที่นี่คือกาญจนบุรีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะมัลดีฟส์เมืองไทยวันนี้ที่รถเมย์จะพามาบอกเลยว่าเป็นที่พักสุดชิคสไตล์มัลดีฟส์อยู่บนเขื่อนศรีนครินทร์ค่ะที่นี่คือ ซี ไนน์ Resort นั่นเองนะคะวันนี้ดีลเด็ดๆเราบอกเลยว่าเราแจกกันแบบตลอดทั้งรายการแล้วเยอะมากๆด้วยตอนนี้หยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองมาเตรียมไว้แล้วก็เซลฟี่ขณะชมรายการได้เลยนะคะ ก่อนอื่นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องไปหาคนที่จะมาแจกดีลเด็ดๆของเราในวันนี้ก่อนไปหาเขากันเลยค่ะ เราอยู่กับเจ้าของรีสอร์ทแล้วค่ะคุณโน้ตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่เลยนะคะคุณโน้ตเป็นเจ้าของรีสอร์ทของเราเข้ามานี่บรรยากาศแบบว่าเขาบอกเป็นมัลดีฟส์เมืองไทยเลยที่นี่
ครับ
ได้บรรยากาศแบบนั้น
ครับใช่ครับ
เพราะว่าเรานอนอยู่แบบว่าห้องพักเป็นแบบอยู่ในน้ำ
ใช่ครับ อยู่เหนือน้ำเลยครับก็ขนานกับน้ำเลย
อ๋อ ค่ะที่นี่คอนเซปต์คุณโน้ตคิดอะไรขึ้นมาถึงมีคอนเซปต์ของ
ครับ
ซี ไนน์ ขึ้นมาคะ
พอพูดถึงกาญคนก็จะนึกถึงแพแบบแพล่อง่แพเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช ค่ะ
เราก็เลย เอ๊ะ มันน่าจะมีที่พักที่เอ่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืมมีคอนเซปต์ไหมแต่ละหลังคือมันจะมีความโค้งของบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากอะไรคะ
ใช่ ครับ คอนเซปต์ก็คือเอ่อเรา จะเอ่อดีไซน์ให้มันล้อกับภูเขาอะครับซึ่งมีความโค้งและมีความซ้อนกันเป็น
อื ม
layer
ค่ะ
ของมันอะไรเงี้ยเป็น curve ของมันใช่ครับ
มีเป็น curve ของมันเพราะเพราะที่โรงแรมจริงๆก็มีแบบโซน step ด้านบนที่เป็นคาเฟ่เวลาเรามาคือล็อบบี้ข้างบนอยู่ข้างบนโรงแรม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีร้านอาหารมีคาเฟ่ด้านบนครับ
นะ อ่า อ่า บอกเลยว่ามาที่นี่มีกิจกรรมให้ให้แบบนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาพักได้ทำด้วย
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างคะกิจกรรมที่นี่
ก็จะมีเอ่อพายเรือคายักนะครับแล้วก็เอ่อ
อืม
paddle board เป็น
อ๋อ paddle board เมื่อกี้นี้
ครับผมฮะ
เล่นได้เลยอะ paddle board ที่นี่เพราะว่าน้ำมันไม่แรง
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีแบบเป็นคลื่นเหมือนอยู่ในทะเลดังนั้น paddle board ที่นี่สวยแน่นอนหมายความว่าจะโพสท่าถ่ายรูปสวยแน่นอนเพราะว่าจะยืนได้แบบนิ่งๆ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเปิดมาแบบไม่ได้นานมากอะปีกว่าๆเองป่ะคะ
ครับ ก็เปิดมาปีกว่าใช่ครับ ปีนี้เข้าปีที่สองครับ
แต่กระแสตอบรับดีมากๆสำหรับที่นี่
ดีครับ แล้วส่วนเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยเราก็ไปคว้ารางวัลระดับโลกมาทั้งหมด
ว้าว
เอ่อหกรางวัลและทั่วโลก
ค่ะ สถาปนิกของคนไทยทั้งหมด
คนไทยทั้งหมดครับ เป็นทีมคนไทยทั้งหมด
นี่ไหมเก่งเนาะ
ครับผม
ได้รางวัลระดับโลกด้วยนะคุณผู้ชมต้องมาพักให้ได้นะบอกเลย
ครับ
ทั้งหมดที่นี่ห้องพักมีกี่ห้องคะ
ครับ มีทั้งหมด ยี่สิบ ห้องครับ
ยี่สิบ ห้องเท่านั้นเองอืม
ครับ แบ่งเป็น สอง โซนครับเป็นโซนเอ่อ
ค่ะ
South the Scene ก็จะเป็นห้องห้องพักที่มีขนาดเล็กกว่าเอ่อโซน
ค่ะ
Escape North คือฝั่งนี้ครับ
อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนอร์ท
ครับผม
อันนี้เขาก็ยังมีคน เอ้ยพวกอย่างนั้นมันคือเกาะอะค่ะ ไม่ใช่อ่ะ มันมันเป็นอยู่ในเขื่อนเลยไหมอันนี้ยังเป็นโซนในเขื่อน
อยู่ในเขื่อนครับก็ยังเป็นโซนในเขื่อนครับ อันนั้นก็ต้องเดินทางด้วยทางรถไป
ดังอ๋อตรงนั้นมีทางรถถึงใช่ไหมคะอ๋ออ้อมไปถึงตรงนั้นเลย
มีทางรถถึงครับใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวหนูจะรอดูดาวว่าจะเห็นดาวไหมที่นี่
คืนนี้น่าจะเห็นครับ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นครับ เห็น
อ่ะ อันนี้หนึ่งห้อง เดี๋ยวเราพาไปดูอีกหนึ่งห้องว่าเป็นห้องแบบไหนค่ะ
ครับใช่
มาถึงห้องพักอีกหนึ่งห้องค่ะ อันนี้เป็นห้อง room type ไหนคะ
อันนี้เป็นโซน South The Scene ครับ ก็จะเป็นห้องที่มีขนาดเล็กกว่าโซน
ค่ะ
Escape North ครับ
อ่า เล็กลงมากว่าก็คือเป็นเตียงนอน
ครับ
แล้วก็มีโซนเก็บเสื้อผ้านิดนึงแล้วก็เป็นอ๋อมีอ่างตรงนี้อ๋อก็จะสะดวกหน่อย
ใช่ครับ อ่างตรงนี้เลยครับ
เพราะจะแยกกับห้องน้ำห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
ห้องน้ำเป็นแบบมี
แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำครับเห็นก็มี shower ใช่ครับ
อ๋อเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำด้านในเลยนะคะ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือด้านหน้าก็อย่างที่บอกไปว่าห้องนี้ก็เห็นวิวเขื่อนเหมือนกันลงเล่นน้ำได้เลยเหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นี่บอกเลยว่ารีบจองนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
วันหยุดนะคะแต่เลิกเขาที่นี่แบบเต็มแน่น แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าห้องอาหารที่นี่ดีเช่นกัน
ครับ
โอ้โห แบบว่าอาหารแบบดีเก๋ๆ แล้วจะพาไปกินที่ไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามนะคะ ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะสนับสนุนโดย
ครีมไมนัสทเวนตี้อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ หน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุด
มากับ One Day Special ทั้งทีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมของทางโรงแรมด้วยที่เรียกว่าเป็นแบบว่าไฮไลท์เลยแหละ
ใช่ครับ ครับ
คือการไปกินอาหารพร้อมกับชมวิวพระอาทิตย์ตกดินบนเขื่อนศรีนครินทร์แบบนี้
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ไปเรืออันนี้เลยใช่ไหมคะด้านหลัง
ใช่ครับ เรืออันนี้เลยครับ
โอ้โห เป็นเรือแบบใหญ่ด้วยนะคุณผู้ชมมีอาหารทานบนเรือได้ด้วย
<chuckles> ครับ
เดี๋ยวพาไปดูด้วยว่าวันนี้เนี่ยกินอาหารอร่อยๆพร้อมกับชมวิว
ครับ
มันจะแบบว่าชิคขนาดไหนไปดูค่ะตามไปเลย
ครับ
ขึ้นเรือเลยเนาะ
ครับ
ยังแขกที่จะมาคุณโน้ตค่ะ แล้วแบบอยากจะมานั่งเรือแบบนี้บ้างต้องทำยังไงคะ
ครับ ก็จะโทรมาจองหรือว่า
ค่ะ
เอ่อ ติดต่อทาง เฟซบุ๊กแฟนเพจของเรา หรือจะเดินเข้ามาติดต่อทางหน้าเคาน์เตอร์เช็กอินของเราเลยก็ได้ครับ
อ่าฮะ แต่ว่าก่อนจะเข้ามาพักถ้าอยากจะมาแบบว่าทานอาหารบนเรือก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนว่าเราอยากจะแบบว่า
ใช่ครับ
มานั่งเรือชมพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกับทานอาหารอันนี้ต้องแจ้งเพราะเขาต้องเซตอาหารไว้
ใช่ครับต้องแจ้งถูกต้องครับ
นี่แหละคุณผู้ชมทแบบนั้นไปเลย
ครับ ครับ
ง่ายหน่อยแต่จริงๆดูทาง Facebook ได้เดี๋ยวนี้เปิดเข้าไปใน Google ก็ search Z ไนน์ ก็หาเจอแล้ว
ใช่ครับ
อืมแต่ฝนตกเรือไม่ออกนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าป้องกันความปลอดภัยคุณนพบอกใช่ปะคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปลาเยอะไหมคะปลาเขื่อนเขาให้ตกไหมไม่ให้
ปลาเยอะ เยอะมาก ก็ เอ่อ ทาง resort เราไม่ให้ครับ แต่ที่อื่นก็ให้ครับ
อ๋อแล้วแต่ทางรีสอร์ทไม่ได้ให้ตกปลาที่หน้ารีสอร์ทเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคนมาทำกิจกรรมทางน้ำมากกว่าพาย่เรือว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับ ใช ใช่ครับ เราก็กลัวเรื่องตัว ตัวตะขอมันที่เผื่อมันไปติดในเชือก
อืมอืม
เวลาลูกค้าเล่นน้ำ เดี๋ยวจะไปตำเอาได้
อ่า
อย่างเงี้ยครับ
เอามาทานอาหารกันค่ะบรรยากาศแบบนี้บอกเลยว่าอาหารเราแบบจัดเต็ม มีเมนูปลามากมายทีเดียวอาหารของของที่โรงแรมจะเป็นสไตล์ไหนคะ
ครับ ก็ส่วนมากจะเป็นอาหารไทยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อาหารไทยแล้วก็
ใช่ครับ
ใช้ปลาเป็นแบบว่าวัตถุดิบค่อนข้างหลากหลายเมนูมากนะนี่ก็ปลานี่ก็ลูกชิ้นปลาอ่ะแล้วนี่อีกเมนูหนึ่งอันนี้เป็นอะไรคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ อันนี้คือปลาช่อนทอดสมุนไพรครับ
อ่าปลาช่อนทอดราดสมุนไพรมีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับซอสพริกให้
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นแกงเขียวหวานอะไรคะ
อ่า แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากรายครับ
ลูกชิ้นปลา
ผัดแห้ง
ค่ะแล้วก็อันนี้
ครับ อันนี้เป็นปลาคังลวกจิ้มครับ
ปลาคังนี่อยู่ในเขื่อนนะ
ที่ขาดไม่ได้เลย ใช่ครับ
ปลาเขื่อนต้องมี
ปลาเขื่อนต้องมีครับ
และอันนี้เป็น
ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ
อืมอันนี้
ครับ อันนี้ต้มแซ่บหมูตุ๋นครับ อันนี้เป็นหมู
อันนี้เป็นหมู โอ้โหสูตรรวมความอร่อยอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ ครับ
เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะคะอยู่ข้างหน้าเลยขอลองหน่อย
ได้ครับ
ต้องกินพร้อมกันหมดเลยไหมคะ
ก็ถ้าพร้อมกันหมดคำน่าจะใหญ่มากครับ <chuckles>
โอ้ค่ะค่ะงั้นเราไม่เอากลับมาวางก่อน
ครับ
เอาหมูมาก่อนหืมกินหมูสามชั้นน่ะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะอันนี้แล้วกันอ่ะไปน้ำจิ้มอันนี้เป็นแบบอ๋อเป็นแบบเมี่ยงน้ำจิ้มเมี่ยงเลย
ครับ ใช่
ทานเล่นแต่อิ่มเลยนะ
ครับ <chuckles>
อร่อยดีมีความกรึบๆ
ครับ
เพราะว่า ตัวหมูสามชั้นเวลาทอดมันจะมีมีส่วนที่มันทอดกรอบๆแล้ว
ครับ
มันเป็นแบบเปรี้ยวหวานอ่ะเพราะว่าน้ำจิ้มจะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
ใช่ครับ
ไม่เคยกินเลยเมนูเนี้ย
<chuckles>
คิดค้นขึ้นมาใหม่ป่ะคะ
ใช่ครับ
อืม เมนูต่อไปค่ะชิมปลาช่อนดีกว่า
ครับ
เย้ปลาช่อนโตๆ เดี๋ยวนะเราขอชิมกับอันนี้หน่อยซอสพริก อืม
เข้ากันใช่ไหม? <chuckles>
ใช่เข้ากัน
ครับ
อืมปกติเคยกินแต่พวกของทอดอย่างอื่นที่จิ้ม ซอสพริก ปลาเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบจิ้มซีฟู้ดอันนี้ใส่ซอสพริกก็อร่อย
อันนี้เป็นปลา ครับ
อืม อ่ะเมนูต่อไปแกงเขียวหวานปลากาย
ครับ
นี่เลย
ก็จะเป็นเนื้อปลาแท้ครับอันนี้ ครับ เราก็ทำลูกชิ้นเอง
อืม
ครับ
อืม ฝรั่งก็น่าจะชอบ
ทานง่ายครับไม่
มันแบบอืมมันมันแบบมันหอมหวาน
ครับ
มันมันหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ ปลาคังครับปลาเขื่อนเรา
มีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวด้วย
ใช่ครับ
อืม
ทานเหมือนข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
<chuckles>
อาหารเช้ามีเมนูข้าวต้มปลาคังป่ะเนี่ยคะ
<chuckles> จะเป็นข้าวต้มปลาอย่างอื่นครับปลากะพงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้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 
ครับ
หนูจิ้มอันนี้นะ
ครับ
เอาเนื้อปลาขาวขาวขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ เจี๊ยะเลยนะคะ อืม
ครับเด้งๆ
ดึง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 ใช่เนื้อมันเด้งเด้ง
นึ่ม ใช่ครับ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอร่อยค่ะ
ครับ
อืม อีกอันหนึ่งปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ครับ
พี่โน้ตกินด้วยกันก็ได้นะคะ นี่ฮะ อือหือ ต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บที่นี่ใช้เป็นหมูตุ๋น
หมูตุ๋นครับใช่ครับก็จะเป็นเมนูสุดฮิตครับ
เมนูแนะนำของที่ร้าน
ใช่ครับ
กระดูกอ่อนอยู่ก็กรึบๆเลย ต้มแซ่บเขาแบบ แซ่บมาก ถ้าทำแล้วใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปนิดนึงนะอื้อหือ อร่อยเลยอันเนี้ย ดี กินอาหาร พร้อมกับชมวิวพระอาทิตย์ตกดินอยู่ข้างหน้าเราเลยค่ะ
ชมวิวครับ
คุณโน้ตขาบอกพิกัดของโรงแรมสักนิดนึงค่ะ Z9 Resort อยู่ตรงไหนคะ
ก็ Z9 Resort เนี่ยอยู่ที่อำเภอศรีสวัสดิ์อยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์ครับจังหวัดกาญจนบุรีครับใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลเมตรครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ไม่ไกลนะคุณผู้ชมก็สามารถสัมผัสบรรยากาศแบบสบายๆนอนที่พักชิลๆชิคๆอย่างที่
ใช่ครับ ครับ
Z9 ได้มาเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมาใช้ชีวิตที่นี่แบบ
ครับ
relax หน่อยนอนอยู่เฉยๆดูวิวพระอาทิตย์ตกดินดูวิวเขื่อนอะไรแบบนี้มันก็มีความสุขที่สำคัญบอกเลยว่า
ใช่ครับ ครับ
One Day Special ทั้งที คุณโน้ตจัด voucher ไปให้แบบ เด็ดๆเลยล่ะค่ะ ตอนนี้เนี่ยต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปตัวเองขณะชมรายการ แล้วก็ต้องแบบเตรียมตัวมารอดูนะคะ ว่าคำถามของเราวันนี้คืออะไร ตอนนี้ขอบคุณคุณโน้ตมากๆเลยนะคะที่แบบว่าให้ที่พักดีๆกับเรารวมไปถึงอาหารอร่อยๆแบบนี้ขอบคุณนะคะ
ได้ครับผม ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมคะแขกรับเชิญคนพิเศษของเราจะเป็นใคร แล้วจะเอาดีลเด็ดๆอะไรมาแจกนะคะ พักสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนโดย
ครีมไมนัสทเวนตี้อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ หน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุด
นี่เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Portobello and Desiree นะคะเรานัดสาวสวยท่านหนึ่งไว้คนนี้เป็นแบบ พิธีกรมากความสามารถอยู่ในวงการมาแบบว่าเราต้องชื่นชมในความเป็นพิธีกรที่ดีของเขามากๆเลย นัดไว้ด้านไหนไม่รู้มาหรือยังเดี๋ยวลองตามเข้าไปดูคุณผู้ชมมา นี่เลยค่ะ เราเจอแล้วสาวสวยที่เรานัดเอาไว้วันนี้นะคะ พี่เอิร์คค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่สวยไม่เคยเปลี่ยนจริงๆคุณพี่
น้องรถเมย์คะจริง
อืม
ๆ มันมีช่วงที่มันแย่นะคะ แต่ว่าพี่ไม่ได้เอาหน้ามาให้รถเมย์ดูเท่านั้นเอง
โอ้ไม่เจอ
จริง ๆ เพราะว่าด้วยอายุค่ะที่มันเพิ่มมากขึ้นเนอะเลขสี่เลขสามก็เริ่มแย่แล้วนะพอเลขสี่หน้ามันจะเริ่มเห็นแล้วว่าหน้ามันเริ่มหมองคล้ำหน้ามันเริ่มโทรมนะริ้วลงริ้วรอยเริ่มมา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทำไมรู้ป่ะเป็นคนชอบทำอาหาร
โอ้พี่ชอบทำอาหารด้วย
อยู่หน้าเตาทำกับข้าวโดนความร้อนอ่ะ ดูในรูปที่เห็นเลยค่ะ เห็นไหมคะน้องรถเมย์ทั้งหน้าผากเห็นไหมคะหน้าผากเอยหางตาล่องแก้มคือแบบตายตกใจนี่หน้าฉันเหรอ
ค่ะ โอ้โห
ตีนกงตีนกาแบบล่องแก้มคือแบบ
ค่ะ มาเต็มเลย
ทาโถมมาที่หน้าเราหมดทั้งๆที่เรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงทั้งๆที่พี่อ่ะเป็นคนใช้ใช้พวกของดีๆ
อืม อืม
มาโดยตลอด
นั่นน่ะสิ
อะไรเขาว่าดีพี่ซื้อมาใช้หมดเลยนะ
ค่ะ
พวกสิ่งที่เราใช้มาโดยตลอดเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เลย ฉันต้องปฏิวัติหน้าฉันใหม่แล้ว ก็เลยไปรู้เคล็ดลับจากพี่แอนซีเรียมมา
โอ้ไปเจอพี่แอ
ใช่
น โอ้ นั่นน่ะสิ
เออ
เราทำยังไงให้เด็ก
หลังจากได้เคล็ดลับพี่แอนซีเรียมมานะคะ ตอนกลางคืนปุ๊บมาละได้ปุ๊บใช้เลยค่ะ โปะเข้าไปเลย พอตื่นเช้ามาก็มาดูสังเกต แล้วก็จับจับแบบผิวของตัวเองก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม
มันดูดีขึ้นนะมันเริ่มมีความเห็นว่าผิวมันเริ่มฉ่ำน้ำขึ้น
ค่ะ
รู้สึกเฮ้ยฉันมาถูกทางแล้วล่ะ ฉันก็ต้องใช้เคล็ดลับเนี้ยต่อเนื่องค่ะ
อืม
แล้วพอใช้ต่อเนื่องมาประมาณสักเดือนหนึ่งถ่ายหน้าสดของตัวเองลง
ค่ะ
ไอ จี เลย หน้าสดของพี่หลังจากใช้เคล็ดลับนี้ปุ๊บหน้ากระจ่างใสนะริ้วรอยต่างๆ
อืม ค่ะ
มันก็แลดูตื้นขึ้น
ค่ะ
แล้วพอหน้าเรากระจ่างใสหน้าเราฉ่ำน้ำนะ เราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราเด็กแท้เออ ก็เลยเริ่มเห็นว่าแบบ เออดีใจที่กลับมาผิวดีได้อยากจะบอกว่าพี่ไม่เคยมีผิวดีแบบนี้มาก่อนเลยนะ
นี่พูดมาขนาดนี้คือแบบว่าอยากรู้ด้วยว่ามันคืออะไร แต่ต้องถามก่อน แล้วถ้าเกิดคนที่แบบว่า
ค่ะ
เป็นมากกว่าในการใช้ชีวิตทั่วไปในเมืองสมมุติอยู่ต่างจังหวัด แล้วเราโดนแดดแบบถาโถมหนักต้องใช้ชีวิตกลางแจ้งมากๆอะไรอย่างนี้ทำไงคะ
อ๋อ สบายมากเพราะอะไรรู้ไหมคะว่าเคสต่อไปนี้อยากจะให้ดูคือเป็นเคสที่หนักกว่าพี่ต้องเรียกว่าหน้าพังแบบสุดๆเอาคนแรกก่อนคนนี้ดาราพี่เอชุติมาเขาเขาไม่ว่าเนอะเอารูปเขามาเปิดเผย
ค่ะ อ๋อ พี่เอ จริงเหรอพี่เอเขาอนุญาตเนาะอืม
เออคือจะบอกว่าพี่เอเนี่ยอายุห้าสิบกว่าๆแล้วพี่เอนี่ก็เหมือนพี่เลยคือหน้าโดนความร้อนหนักมากไงเพราะว่าถ่ายหนังถ่ายละครนะทำงานทีวีแล้วก็แต่งหน้าจัดหน้าแกพังสุดๆดูในรูปริ้วรอยคือมาแน่นคือเห็นหน้าพี่เอเจอกันตอนถ่ายละครบอกเฮ้ยพี่พี่หน้าพังมากอ่ะก็เลยแนะนำเคล็ดลับเดียวกันบอกพี่เอนี่ค่ะจัดไปเลยค่ะหลังจากนั้นดูหน้าพี่เอสิคะ
ค่ะ อืม อืม โอ้โฮ โอ
หลัง้จากใช้หน้าพี่เอนี่คือดูใสขึ้นเลยอะกระจ่างใสก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เอพี่เอกลับมาได้
อืม
อันนี้คนนี้ดาราแต่อีกเคสหนึ่งที่บอกว่าอยู่ต่างจังหวัดมาโดยตลอดคนนี้ไม่ใช่ดาราป้าแม่บ้าน
ค่ะ อ๋อ
ป้าสุแม่บ้านทำงานบ้านนี่แหละออกไปเดินซื้อกับข้งกับข้าวตามตลาดคือไม่เคยดูแลตัวเองเลยอะหน้าโดนทั้งแดดทั้งฝุ่นทำกับข้าวหน้าเตาความร้อนอะไรมาหมดบอกป้าสุจ๊ะป้าสุต้องใช้เคล็ดลับเดียวกันแล้วล่ะ
ค่ะ นี่ไงโอ้โฮ
นี่ป้าสุนะอายุยังไม่ถึงหกสิบนะแต่หน้าแก่นำอายุมากเลยนะคะแต่พอหลังจากป้าสุใช้เคล็ดลับนี้ปรากฏว่าป้าสุเปลี่ยนเป็นพี่สุได้นะคะ
ค่ะ ตายแล้วเนี่ย
เออพวกปัญหาต่างๆของแกพวกร่องหน้าผากร่องแก้มหางตาอะไรของแก
ป้าสุ happy เลยทำงานกับพี่เอิร์ก
ตอนนี้ไปตลาดไม่มีใครเรียกป้าสุและเรียกพี่สุ
เรียกพี่สุนี่ไง พูดขนาดนี้อยากรู้มันคืออะไรคะพี่ขา
จะบอกว่าวันนี้พกมาด้วยค่ะที่พี่อ่ะผิวดีแบบนี้ได้เคล็ดลับที่ว่าก็คือตัวนี้เลย
ค่ะ
minus ยี่สิบพี่อยากให้น้องรถเมย์ได้ดูสารสกัดของเขาถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่ามี
อ๋อ เป็นเม็ดๆนะ
เกล็ดทองคำเล็กๆเพราะว่าตัวนี้ค่ะสารสกัดคือรกแกะผสมทองคำซึ่งสองตัวนี้คุณสมบัติรกแกะและทองคำเนี่ยช่วยทำให้พวกริ้วรอยต่างๆค่อยๆแลกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ผิวมีน้ำมีนวลอยากให้ได้ทดลองเนื้อครีมสักนิดหนึ่งจะเห็นว่าเนื้อครีมเนี่ยค่ะมีความชุ่มชื้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยเวลา
อ๋อ ว้าว อื ม อืม โอ้มีแผ่นทองด้วยอะ
ใช่พอทาเข้าไปเห็นไหมคะมีทองเล็กๆแล้วพอทาปุ๊บทาปุ๊บเนี่ยจะซึมสู่ผิวอย่างรวดเร็วเลยแต่พอหลังจากใช้พี่จะทำให้ดูว่าพอหลังจากใช้เนี่ยค่ะผิวมันจะมีความชุ่มชื้นเห็นไหมคะจับยังไงมันก็ไม่เหี่ยวอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่ารอยดำหน้าโทรมหรือริ้วรอยอะไรที่หนักมากๆอยากจะบอกว่าตัวนี้ค่ะเอาอยู่มันสามารถช่วยเอิร์กได้แล้วเนี่ยตัวนี้ค่ะอยากให้คุณเปิดใจแล้วได้ลอง minus ยี่สิบ
นี่ติดอยู่ ค่ะ
และวันนี้มาแจก
มีดีลพิเศษมาให้เราแน่นอนคืออะไรคะ
แน่นอนมา มาเจอสาวสวยของเราทั้งทีนะต้องแจกคุณผู้ชมสุดๆโปรโมชั่นดีที่สุดในตอนนี้เลยคุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มากดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจำหมายเลขนี้ไว้นะคะปกติ
อืม ค่ะ
minus ยี่สิบ กระปุกเดียวราคา สองพันเก้ ร้อยเก้าสิบ โทรมาตอนนี้
ค่ะ
ปกติซื้อหนึ่งเราจะแถมให้อีกหนึ่งแต่อย่างที่บอกวันนี้ต้องแจกสุดๆคุณผู้ชมเอาไปเลย
ต้องแจกเยอะ
โทรให้ทัน สามสิบ สาย
โอ๊ย
ยังไม่พอนะ ให้เพิ่มอีกนะ สบู่ charcoal นี่เห็นไหมบอกแล้วแจก อันนี้ให้ฟรีไปไปล้างหน้ากันเลยนะคะ
โอ้ ค่ะ
ล้างหน้าด้วยสบู่ charcoal ต่อด้วยทา minus twenty ค่ะ รับรองเลยทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยปกติมูลค่าเกือบหมื่น แต่วันนี้โทรให้ทันนะ สามสิบ สายที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะ
เท่าไหร่เนี่ยคะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ชิ้นนะชิ้นหนึ่งราคาตกไม่ถึงพันบาท
เดี๋ยวนะ โอ้
หรือไลน์ไปก่อนก็ได้ s i minus twenty แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรไม่ติดนะ
อ๋อ
กดไปเรื่อย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด กดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะติดค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะรับเอง
ตายแล้ว ดีลดีมากจริงๆอ่ะ
ดีมากๆบอกแล้วว่าวันนี้ตั้งใจมาแจกอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้หน้าดีกัน อยากจะบอกว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่เนอะไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่กรุงเทพ ไม่ว่าคุณจะทำไร่ทำนาหรือทำกับข้าวทำอาหารหรือแม่บ้านก็ตาม minus twenty เนี่ยเป็นตัวที่จะสามารถช่วยทำให้คุณดูดีขึ้นได้ริ้วรอยต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้ อย่าลืมค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด โทรด่วนเลยเพราะวันนี้ซื้อหนึ่งจ่ายราคากระปุกเดียวนะ
โอ้โห
แต่ได้ไปเลย สาม กระปุก แล้วแถมยังได้สบู่ charcoal แจกฟรีไปอีกหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โห สี่ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เท่านั้น
ให้ดีลดีกับเราจริงๆนะคุณผู้ชมต้องต้องรีบเลยต้องรีบเลยเนาะ
เออ สุดท้ายบอกอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรคะ
น้องรถเมย์เชื่อไหม อายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ หน้าใครเด็กกว่ากันสำคัญสุดค่ะ
โอ้เลิศเดี๋ยวนี้เขาต้องแข่งกันที่ว่าหน้าใครเด็กกว่ากันแล้วเนาะ
เนอะ ใช่
เอาละวันนี้ขอบคุณพี่เอิร์กมากนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้าน Portobello and Desiree ด้วยนะคะสำหรับสถานที่เก๋ๆให้เรามานั่งชิลๆสัมภาษณ์กับพี่เอิร์กวันนี้นั่นเองค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการก็ถึงเวลาที่เราจะมารับดิวเด็ดๆประจำสัปดาห์นี้กันแล้วล่ะค่ะ วิธีการง่ายๆเลยเพียงตอบคำถามเข้ามาว่าของแถมอีกหนึ่งอย่างที่ให้เพิ่มจากครีม minus ยี่สิบ สาม กระปุก ของแถมที่ว่าอีกหนึ่งอย่างเนี่ยคืออะไร ร่วมสนุกกับเราตอนนี้เลยค่ะ เพียงส่งคำตอบพร้อมกับรูปถ่ายขณะชมรายการมาที่ Facebook One Day Special นะคะ คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามีไอเดียอะไรหรือว่ามีสถานที่ไหนที่ชิคๆอยากจะแนะนำเรานะคะ สามารถส่งเข้ามาได้เลยที่ Facebook ของ One Day Special เลยค่ะ ส่วนวันเสาร์หน้านะคะ รถเมย์จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชมชิมช็อป พร้อมกับรับดิวเด็ดๆที่ไหนต้องติดตามเลยนะคะ ทุกวันเสาร์เที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ